ทุกอย่างเริ่มต้นจากเสียงเคาะประตูที่ฉันคิดว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแค่การมาเยี่ยมการพบปะอย่างสุภาพกับแม่ของใครบางคนแค่นั้นก็พอแล้ว แต่ทันทีที่เธอปิดประตูฉัน ก็ได้รู้ว่าฉันได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ฉันจินตนาการไว้บรรยากาศในห้องนั้นอบอวลไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่ฉันยังนึกชื่อไม่ออกและดวงตาของเธอที่อบอุ่นแต่พร่ามัวไปด้วย สิ่งที่ไม่ได้เอ่ยออกมาบอกฉันว่าการพบกันครั้งนี้ไม่ธรรมดาฉันไม่รู้เลยว่าการมาเยี่ยมครั้งนี้จะเปิดเผยความจริงที่ถูกฝังไว้หลายปีทดสอบหัวใจของฉันในแบบที่ไม่เคยคาดคิด และนำฉันไปสู่ช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนมุมมองของฉัน ที่มีต่อความรักการให้อภัย และครอบครัวไปตลอดกาลนิ้วชี้หลังมือชี้ไปทางขวาหากคุณเชื่อในความเมตตาโอกาสครั้งที่สองและพลังแห่งการให้อภัย อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง และแชร์ให้กับคนที่ต้องการความหวังเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้มันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณรู้ฉันชื่อซาร่า และเมื่อปีที่แล้วฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอายุ 27 ปีคนหนึ่ง ที่พยายามสร้างชีวิตใหม่ หลังจากผ่านพ้นการเลิกราอันเจ็บปวด และอาชีพการงาน ที่ไม่มีความหมายอีกต่อไปฉัน เพิ่งย้ายไปอยู่ในย่านที่ เงียบสงบชานเมืองที่ซึ่งทุกอย่างดูเรียบง่ายขึ้นมีร้านขายของชำเล็กๆ เพื่อนบ้าน ที่เป็นมิตรเด็กๆ เล่นกันบนถนนฉันทำงานพาร์ทไทม์ที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กในท้องถิ่นและใช้เวลาช่วงเย็นวาดรูปเพื่อเติมเต็มความเงียบสงบ ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ของฉัน นั่นคือตอนที่ฉันได้พบกับแดเนียลชายหนุ่มผู้ใจดีและเงียบขรึมวัย 30 ต้นๆ ซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอาคารฝั่งตรงข้ามกับบ้านฉันเขามีรอยยิ้มอ่อนโยนแบบที่แฝงไปด้วยความอบอุ่น และความเศร้าราวกับว่าเขารู้จักความเจ็บปวดมามากแล้ว และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเราเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยการพยักหน้าอย่างสุภาพจากนั้นก็พูดคุยกันเล็กๆ น้อยๆ และไม่นานนักเราก็ใช้เวลาช่วงเย็นนั่งบนบันไดนอกบ้านพูดคุยกันทุกเรื่อง ตั้งแต่ความฝันในวัยเด็กไปจนถึงความคาดหวังมากมาย เขาไม่ได้หวือหวาอะไรแต่เขาก็ซื่อสัตย์อย่างเจ็บปวด เขามีความรู้สึกอ่อนโยนอยู่ในตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาพูดถึงแม่ของเขา ซึ่งอยู่ห่างออกไปสองสามเมืองเขา มักจะพูดถึงแม่ว่าไม่สบาย และรู้สึกเหงา ตั้งแต่พ่อของเขาเสียดังนั้น เมื่อเขาถามฉัน ในเช้าวันเสาร์วันหนึ่งว่า ฉันจะไปหาแม่ไหมฉันก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเลฉันคิดว่ามันจะ เป็นแค่การเยี่ยมเยียนง่ายๆ เป็นการแนะนำตัวอย่างสุภาพฉัน ไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของฉันการขับรถไปบ้านแม่ของเขานั้น เงียบสงบชนบททอดยาวสุดลูกหูลูกตาประดับประดาไปด้วยทุ่งนาสีทองอร่าม และกระท่อม หลังเล็กๆ แดเนียลดูเงียบเหงาในวันนั้นมือของเขากำพวงมาลัยแน่นเกินไปฉันพยายามผ่อนคลายบรรยากาศแต่รอยยิ้มของเขากลับไม่ปรากฏชัดในแววตาเมื่อเรามาถึงฉันสังเกตเห็นบ้านหลังนั้นทันทีบ้านหลังเก่า แต่ได้รับการดูแลอย่างดีล้อมรอบด้วยดอกไม้ที่ใครๆก็ชอบดูแลม่านถูกปิดลงและมีเสียงเพลงเบาๆดังขึ้นข้าง ในเป็นเพลงที่ทำให้คุณนึกถึงช่วงเวลาที่ดีกว่าเมื่อแม่ของเขาคุณนายมิลเลอร์เปิดประตูฉัน รู้สึกประทับใจในทันทีที่เธอรู้สึกคุ้นเคย ไม่ใช่ใบหน้าแต่เป็นการปรากฏตัวของเธอเธอดูเหมือนคนที่เคยรักอย่างสุดซึ้งและสูญเสียทุกสิ่งรอยยิ้มของเธออ่อนโยน แต่ดวงตาของเธอจ้องมองฉันนานเกินไปราวกับกำลังค้นหาสิ่งที่เธอจำได้แดเนียลขอตัวไปหยิบอะไรบางอย่างจากรถ ปล่อยให้ฉันยืนอยู่ตรงนั้นทันใดนั้นเธอก็ปิดประตูเงียบๆข้างหลังฉัน และทุกอย่างก็เงียบไปครู่หนึ่งเธอส่งสัญญาณให้ฉันนั่งลงเสียงของเธอสงบนิ่งแต่กลับดูห่างเหินอย่างประหลาดห้องนั่งเล่นมีกลิ่นลาเวนเดอร์จางๆและไม้เก่าๆและรูปถ่ายบนผนังก็บอกเล่าเรื่องราวของความรักครอบครัวและความโศกเศร้ามีรูปของแดเนียลตอนหนุ่มกำลังยิ้มให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนฉันมากผมเหมือนกันดวงตาเหมือนกันใบหน้าที่อ่อนโยนเหมือนกันฉันรู้สึกว่าอกของฉันตึงเครียดก่อนที่ฉันจะถามคุณนายมิลเลอร์ก็พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันหยอ ดูนิ่งคุณทำให้ฉันนึกถึงเธอมากฉันไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรจนกระทั่งเธอเอื้อมมือไปหยิบกรอบรูปแล้วยื่นให้ฉันในนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งสวยงามเปล่งประกายและมีลักษณะที่คล้ายกับฉันอย่างเด่นชัด นั่นคือคู่หมั้นของลูกชายฉันที่เสียชีวิตไปแล้วเธอกระซิบเธอชื่อลิลลี่รู้สึกเหมือนห้องเอียงไปชั่วขณะแดเนียลไม่เคยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังไม่เคยพูดถึงเรื่องหมั้นหมายเลยแม้แต่เรื่องที่ว่าเธอเสียชีวิตมือของนางมิลเลอร์สั่นเล็กน้อยขณะที่เธอรินชาดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความทรงจำที่หนักอึ้งเกินกว่าจะรับไหว เธอเล่าให้ฉันฟังว่าลิลลี่เสียชีวิตเมื่อ2 ปีก่อน จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในคืนก่อนวันแต่งงานของพวกเขาการสูญเสียครั้งนี้ทำให้แดเนียลพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเขาถอนตัวจากทุกคนแม้แต่จากเธอและย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อเขาบอกว่าเขาเจอคนใหม่เธอพูดเบาๆว่าฉันกลัวว่าเขาแค่ไล่ตามเงาฉันไม่รู้จะพูดอะไรหัวใจของฉันปวดร้าวไม่ใช่ด้วยความอิจฉาแต่ด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างประหลาดทันใดนั้นความเงียบงันทั้งหมดของแดเนียลและความเศร้าโศกที่ไม่ได้เอ่ยออกมาทั้งหมดก็ดูสมเหตุสมผลเมื่อเขากล ฮับเข้ามาในห้องพร้อมช่อดอกไม้ที่แม่ของเขาโปรดปรานบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเขาชะงักไปเล็กน้อยเมื่อเห็นฉันถือรูปถ่ายของลิลลี่และในชั่วพริบตานั้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความกลัวปนเปกันฉันไม่ได้ถามอะไรฉันแค่ยิ้ม ค่อยๆวางรูปกลับที่เดิมเย็นวันนั้นฉันช่วยคุณนายมิลเลอร์เตรียมอาหารเย็นและระหว่างที่เรากินกันเราคุยกันทุกเรื่องยกเว้นเรื่องอดีตแต่ลึกลงไปใต้พื้นผิวทุกอย่างกลับดูเปราะบางราวกับคำพูดที่ผิดคำเดียวอาจทำลายบางสิ่งที่พวกเราทั้งคู่ไม่อาจแก้ไขได้เมื่อพลบค่ำฝนก็เริ่มตกลงมาเบาๆที่หน้าต่างคุณนายมิลเลอร์ขอตัวไปพักผ่อนฉันกับแดเนียลนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่แสงสลัวความเงียบสงัดแผ่ซ่านระหว่างเรานั่นเป็นตอนที่เขาพูดในที่สุดเขาเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับลิลลี่เกี่ยวกับการเติบโตมาด้วยกันว่าเธอคือรักแรก ก็ของเขาเป็นทุกอย่างของเขาและการสูญเสียเธอไปทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงฉันไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเธอเขาพูดเบาๆฉันไม่รู้ว่าจะบอกคุณอย่างไรโดยไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในเงาของคนอื่น ฉันจำได้ว่าฉันจ้องมองเขาหัวใจของฉันหนักอึ้งไปด้วยความเข้าใจฉันบอกเขาว่าฉันไม่ได้โกรธแค่เสียใจที่เขาแบกรับความรู้สึกนั้นไว้เพียงลำพังคืนนั้นก่อนที่เราจะจากไปคุณนายมิลเลอร์กอดฉันแน่นที่ประตูเธอกระซิบอะไรบางอย่างที่ฉันไม่คาดคิดบางที่พระเจ้าอาจนำคุณมาที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่างหลายสัปดาห์ผ่านไปละ หลังจากการเยี่ยมครั้งนั้นแต่บางอย่างในตัวฉันเปลี่ยนไปฉันเริ่มมองแดเนียลแตกต่างออกไปไม่ใช่ ในฐานะผู้ชายที่พยายามก้าวต่อไป แต่ในฐานะคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะหายใจอีกครั้ง หลังจากกลั้นหายใจมาหลายปีฉัน เริ่มช่วยให้เขากลับมาเชื่อมต่อกับแม่ของเขาอีกครั้ง สนับสนุนการเยี่ยมการโทรศัพท์หรือแม้แต่เรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆระยะห่างระหว่างพวกเขาเริ่มแคบลงอย่างช้าๆแต่ชีวิตก็ทดสอบเราเสมอบ่ายวันหนึ่งแดเนียลได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลแม่ของเขาได้ล้มลงเรารีบวิ่งไปที่นั่นโลกภายนอกหน้าต่างรถพร่ามัวเธอมีอาการ และเส้นเลือดในสมองแตกเล็กน้อยแต่อาการทรงตัวดี เมื่อเราเห็นเธอนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ร่างกายอ่อนแอแต่ยังคงยิ้มอยู่บางอย่างก็แตกออก ภายในตัวฉันเธอจับมือฉันและกระซิบว่าดูแลเขาด้วยนะซาร่าเขาหายไปนานเกินไปแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้มฉันฉันสัญญากับเธอแล้วว่าจะทำหลังจากวันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกครั้งแดเนียลเริ่มเปิดใจมากขึ้น ปล่อยวางความรู้สึกผิดที่แบกรับมานาน เขาเริ่มหัวเราะอีกครั้งหัวเราะจริงจังและเงาในดวงตาของเขาก็เริ่มจางหายไป แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงมาถึงในค่ำคืนอันเงียบสงบวันหนึ่ง เมื่อเราไปเยี่ยมแม่ของเขาด้วยกัน อากาศเย็นสบายและบ้านก็มีกลิ่นแอปเปิลลอบเชยขณะที่เรานั่งล้อมโต๊ะ เธอมองมาที่เราและพูดเบาๆว่าซาร่าเอ ทอรู้ไหมตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรกฉันปิดประตูไว้เพราะฉันกลัวว่าเธอจะเดินหนีไปเมื่อเห็นความเจ็บปวดของเราแต่เธอไม่ได้ทำแบบนั้นคุณอยู่ต่อและเพราะอย่างนั้นฉันจึงได้ลูกชายของฉันกลับคืนมาคำพูดของเธอกระทบใจฉันหนักกว่าที่เธอรู้ คืนนั้นขณะที่เราขับรถกลับบ้านแดเนียลเอื้อมมือมาจับมือฉันและกุมไว้แน่นเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรความเงียบระหว่างเราก็เพียงพอแล้วมันไม่ใช่การแทนที่อดีตแต่มันคือการเยียวยาหลายเดือนต่อมาสุขภาพของคุณนายมิลเลอร์ก็ดีขึ้นและเธอเริ่มใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับเราเสียงหัวเราะทอ นี่เคยดังก้องไปทั่วบ้านของเธอกลับมาอีกครั้งแดเนียลและฉันสร้างบางสิ่งที่ช้าๆบางสิ่ง ที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แต่เพื่อให้เกียรติมันความรักฉันตระหนักว่าไม่ได้เริ่มต้นด้วยดอกไม้ไฟหรือจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอไป บางครั้งมันเริ่มต้นอย่างเงียบๆด้วยความเข้าใจการให้อภัยและความกล้าหาญที่จะอยู่ต่อและจนถึงทุกวันนี้ฉันยังคงจำช่วงเวลานั้นได้ยืนอยู่ในโถงทางเดินนั้นได้ยินเสียงคลิกเบาๆของประตูปิดลงข้างหลังไม่ใช่ในฐานะจุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่จะติดตามฉันคิดว่า ฉันเพิ่งเจอแม่ของเขาฉันไม่รู้เลยว่าฉันกำลังจะเดินเข้าไปในหัวใจของ เรื่องราวที่จะเตือนฉันถึงความหมายของความรักที่แท้จริงไม่ใช่การลืมแต่คือการ ให้อภัยสร้างใหม่และเชื่อ อีกครั้งหัวใจสีแดงหากเรื่องราวนี้สัมผัสหัวใจของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามและแชร์กับ คนที่ต้องการความหวังในวันนี้การสนับสนุนของคุณทำให้เรื่องราวแบบนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ และเข้าถึงหัวใจคนได้มากขึ้นบอลลูนคำพูดก่อนที่คุณจะไปฉันอยากได้ยิน จากคุณส่วนไหนของเรื่องราวที่คุณประทับใจมากที่สุดแสดงความคิดเห็นด้านล่างและ มาคุยกันบางครั้งการแบ่งปัน เรื่องราวของเราเองก็ช่วยเยียวยาผู้อื่นได้เช่นกัน และจำไว้ว่าบางครั้งประตูที่ ปิดลงข้างหลังเราไม่ใช่กับดักแต่จุดเริ่มต้นของมันกลับถูกปลอมแปลงเป็นตอนจบ